เดือนพฤษภาคมนะคะ มีพลังงานอะไรดีๆ ที่รอคุณอยู่บ้าง อ้าวมาเช็คกันนะคะ ตั้งจิตให้นิ่งนะคะ มีใจหยิบไพ่มา5ใบนะ เฮ้ย พลังงานมหาเศรษฐีเด้งมาเลยค่ะ <laughs> รับไหมนะคะ คนที่มาเจอคลิปนี้นะ ถ้าคุณหยุดฟังถึงตรงนี้ นั่นแปลว่าดวงของคุณหลังจากนี้ค่ะ มีโอกาสเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะคะ มีโอกาสร่ำรวย มีโอกาสมีโชคมีลาภ มีโอกาสค้าขายได้กำไรงาม กำไรเยอะนะคะ มีโอกาสมีคนอุปถัมภ์นะ เป็นดวงเศรษฐีมหาเศรษฐี โอ้โห ขนลุกมากๆนะคะ เป็นไพ่ใบแรกที่บอกเลยว่าพฤษภาคมนี้มีอะไรดีๆรอคุณอยู่ค่ะ มีความโชคดีในเรื่องของโชคลาภการเงิน พรุ่งนี้ขอให้รับโชคใหญ่นะคะ เป็นเวลาเร่งด่วน เป็นเวลาที่นะคะ คุณจะได้เจออะไรดีๆนะคะ มีพลังงานอะไรชโลมใจ สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามา อะไรที่จะทำให้คุณใจฟู อะไรที่ก่อนหน้านี้นะคะ มีเรื่องเหตุการณ์สถานการณ์ หรือบททดสอบอะไรก็ตามนะ ให้คุณเชื่อเลยว่าพฤษภาคมนี้นะคะ พลังงานนะจะดีขึ้นนะคะ จะชุ่มชื่นหัวใจนะ มีอะไรที่จะทำให้คุณใจฟูขึ้นมาค่ะนะคะ ส่งดวงวิญญาณ พลังงานนี้นะคะ ช่วงนี้ให้สร้างบุญสร้างกุศลกรวดน้ำด้วยนะคะ พลังงานของสิริมงคลขึ้น โอ้โห ขนลุกนะคะ พลังงานใบนี้ขึ้นมานะคะ พฤษภาคมนี้นะคะ มีเรื่องราวดีๆเข้ามาค่ะนะ ใครที่จะ ทำบุญบ้านทำได้เลยนะคะ หรือไปถวายสังฆทานเนาะ เพื่อความเป็นสิริมงคลฟ้าเปิดแล้วค่ะ โอ้โห ขนลุกจังเลยทุกคน อย่าว่าเวอร์เลยนะคะ เพราะว่าไพ่เนี้ย145ใบนะคะ แล้วเปิดคือกระเด้งมาเลยอะ เศรษฐีเลยค่ะนะคะ แล้วฟ้าเปิดแล้วอะนะคะ เจ้ากรรมนายเวรนะคะ อโหสิกรรมนะ สิ่งที่คุณทำกรวดน้ำอุทิศบุญนะคะ ส่งถึงไม่ว่าจะเป็นนะคะ วิญญาณบรรพบุรุษ พ่อแม่ปู่ย่าตายาย หรือเจ้ากรรมนายเวรที่คุณส่งให้อะค่ะนะฟ้าเปิดแล้วดวงเปิดแล้วชีวิตเป็นสิริมงคลเห็นไหมคะ อุ้ยดีจังเลยอะมีพลังงานอะไรอีกนะคะ ที่อยากจะบอกอยากจะเสือดวงสมพงษ์ไม่ใช่ความบังเอิญที่คุณมาเจอคลิปนี้นะคะ นี่คือพลังงานของคนที่มีบุญสัมพันธ์ร่วมกันนะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมานั่นบอกว่า คุณจะเจอกัลยาณมิตรที่ดี คุณจะเจอคนที่พาคุณไปสู่เส้นทางที่ดี ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นญาติธรรม กัลยาณมิตร คนรู้จักนะคะ คนในครอบครัวจะช่วยหนุนนำนะคะ จะช่วยนะคะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นนะ พลังงานใบนี้ขึ้นมาค่ะนะคะ บางคนอาจจะเจอเนื้อคู่นะคะ บางคนคู่อุปถัมภ์นะคะ เป็นคู่ที่พากันสร้างบุญสร้างบารมี หรือนะคะ บางท่านอาจจะเจอเพื่อนนะคะ ชวนไป สร้างสิ่งที่ดีนะคะ คือเราจะเจอคนที่ดึงเราขึ้น ฉุดเราขึ้น เกื้อหนุนเกื้อกูล ให้ชีวิตเราดีขึ้นนะคะนะใดๆคือดวงเศรษฐี ดวงฟ้าเปิดนะคะ ดวงสิริมงคล ดวงสมพงษ์นะคะ เป็นช่วงเวลาเร่งด่วนนั่นแปลว่าเร็วๆนี้นะคะ แล้วก็ชีวิตนะคะ หรืออะไรก็ตามนะคะ หลังจากนี้มันจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ใครที่มาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ใครที่เจอคลิปนี้มีข่าวดีมาบอกนะคะ ท่านใดที่รู้สึกว่าก่อนหน้านี้ดวงชะตาติดติดขัดขัดอันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะหรืออยากจะเสริมบุญเสริมบารมีนะคะ เสริมสิริมงคล วันที่ 5 พฤษภาคมนี้นะคะ มีจะเดินทางนะคะ ไปที่จังหวัดหนองคายนะคะ ไปทำพิธีจุดเทียนนะคะ สะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตานะคะอันนี้บอกก่อนเนาะความเชื่อไม่ได้บังคับนะคะ แต่ท่านที่มาเจอคลิปนี้นะคะ บางท่านทำไปแล้ว บางท่านมี่ยังไม่ได้ตอบข้อความนะคะ มี่เห็นนะ แต่ว่ายังไม่ถึงคิวเนาะเดี๋ยวตอบแน่นอนค่ะนะคะ ท่านที่ทำแล้วใจเย็นๆใจร่มๆนะคะ ส่งรายละเอียดหลักฐานใดๆให้มี่ได้เลย เพราะว่ามี่เป็นคน ทำเอง แล้วก็พิมพ์รายชื่อคนเดียวนะคะ ไม่มีแอดมินนะคะ แล้วก็ระวังมิจฉาชีพนะคะ เป็นชื่อมี่คนเดียวด้วย ใครที่เจอคลิปนี้ แล้วอยากจะเสริมบารมีเสริมดวงนะคะ สะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตานะคะ บูชาดวงชะตานะลองทำดูลองเปิดใจดูค่าครู 69 บาทเท่านั้นค่ะ ทุกคน 69 บาทไม่ได้มีนะคะ ที่อื่นไม่มีแน่นอนค่ะนะคะ69 บาทเนี้ยนะคะ ถ้าหารเฉลี่ยแล้ว เดือนหนึ่งนะคะ ตกไม่ถึง 3 บาท 2 บาทกว่าๆน่ะนะคะมีเชื่อว่าทุกคนมีกำลังนะคะ มีกำลังนะ ลองเปิดใจดู เพราะมี นิมนต์นะคะ พระอาจารย์นะคะ นิมนต์ พระครูนะคะ ให้ท่าน เป็นผู้ทำให้นะคะ คือ ครั้งนี้มีตั้งใจนะคะ เป็นครั้งแรกที่ตั้งใจ ทำเอง เพราะปกติเราจะไปตามวัดต่างๆเนาะ แต่รอบนี้นะคะ ตั้งใจทำเองแล้วอยู่ในพิธีนะคะ จะทำตั้งแต่แรกจนจบพิธีให้ทุกท่าน แล้วทุกรายชื่อมี่เป็นคนพิมพ์เองนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าใครที่เชื่อ ถ้าใครที่ไว้วางใจนะคะ ลองเปิดใจดูเนาะนะคะ ไม่แน่ดวงของคุณอาจจะเปิดฟ้าเปิดก็ได้ ไม่มีความบังเอิญที่คุณได้มาเจอคลิปนี้นะคะ นี่ดวงสมพงษ์ นี่คือดวงครูบาอาจารย์ดึงให้คุณเข้ามา ใครไม่เชื่อเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครเปิดใจนะคะ ขอให้ ใครที่เจอคลิปนี้นะคะ บารมีครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดานะคะ ของมี่นะคะ ขอให้ทุกคนเป็นดวงเศรษฐีมหาเศรษฐี พบเจอเส้นทางที่ดีงาม ฟ้าเปิดดวงเปิด ดวงชะตานะคะ มีแต่ความสิริมงคลนะคะ มีแต่ คนเกื้อหนุนเกื้อกูลนะคะ ขอให้เจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ คนที่เข้ามาเจอคลิปนี้มี่เชื่อว่าทุกคนพลังงานดี พลังงานบวก พลังงานครูบาอาจารย์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์สายยานเดียวกันนะคะ ถึงได้มาเจอกันเนาะ ใครที่สนใจนะคะ รายละเอียดนะ 69 บาทเท่านั้น สามารถทำให้ได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ ดวงละ 69 บาทเท่านั้นเนาะ เฉลี่ย นะคะ วันหนึ่งไม่ถึง 3 บาทด้วยซ้ำ ถ้าเปิดใจนะคะ มี่จะทำทุกเดือนนะคะ นะ ใครสนใจสามารถที่จะอ่านรายละเอียดแล้วจองตามรายละเอียดที่มี่แจ้งไว้ รบกวนนะคะ จองแล้วโอนแล้ว ใส่ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดให้มี่ด้วยนะคะ ไม่ต้องรอมี่ตอบเนาะ เพราะว่ามันช้ามากๆนะคะ แล้วมันจะได้ทำงานง่ายขึ้นเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เจอคลิปนี้ถ้าสนใจอ่านรายละเอียดไม่ว่าจะเจอช่องทางไหนก็ตาม ชื่อมี่คนเดียวนะคะ ไม่มีแอดมิน ไม่มี รายชื่ออื่นนะคะ ถ้าเป็นชื่ออื่นแปลว่า มิจฉาชีพเนาะนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านที่มาเจอคลิปนี้นะคะ ดวงเปิดฟ้าเปิดเป็นสิริมงคล ดวงเศรษฐีมหาเศรษฐี ขอให้โชคดีนะคะ